สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนครับมาเปลี่ยนแร็คท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าอันเดิมที่ผมเคยเปลี่ยนก่อนหน้านั้นครับมันหักแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็ได้สั่งของใหม่นะเดี๋ยวก็จะพาทุกคนครับ ไปดูครับ พร้อมกับติดตั้งกล่องท้าย Shad SH สี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ มา เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันหักยังไงนะ ตรงนี้นะ มันหักเลยนะครับ คือแบบเห็นได้ชัดมากอะ ต้องเอาออกนะครับ ฝั่งนี้ครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูของใหม่ครับ และนี่ครับก็เป็นแร็คท้ายตัวใหม่นะ ผมสั่งเป็นของ GTR มานะครับ เนื้องานดีนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็หนามาก ประมาณนี้นะ แล้วก็เขาก็จะมีเอกสารคู่มือมาให้ในกล่องนะ ของผมเขาส่งมาแบบประกอบแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ประกอบอะไรนะ แล้วก็มีน็อตนะครับ ที่เอาไว้ยึดกับแร็คท้ายนะครับ เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ คือแบบดีมากเลยนะ คือสแตนเลสนะครับ มันจะไม่ขึ้นสนิมนะ ดีมาก ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ครับ ง่ายๆ กล่องท้ายของผมครับ ที่ผมเอาไปติดตั้งที่แร็คตัวเก่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะ มีอุปกรณ์ ประมาณนี้ มีน็อตมาให้ หกตัวนะครับ แล้วผมลืมบอกไปนะครับ ว่าน็อตที่เอาไว้ยึดไอ้ตัวนี้มันเป็นน็อตแบบกันคลายนะ เห็นไหม มันจะมียางอยู่ด้านหน้านี้ครับ คือมันไว้สำหรับกันคลายนะครับ คือทุกคนก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมขันไม่เข้าอะไรประมาณนี้ ต้องใช้แรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกล่องนะ ก็หน้าตาประมาณนี้ Shad สี่สิบแปด ถือว่าใหญ่มาก เดี๋ยวผมก็จะ ถอดแร็คตัวเก่าก่อนนะ ใช้ประแจบอกเบอร์สิบสี่ ขันออกแล้ว เกือบร่วงนะ โอเค เราวันนี้นะ เอาตัวใหม่ครับ มาใส่แทนที่เลยนะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์แปดนะครับ อัดน็อตที่เขาแถมมาให้เนี่ย คนไทย
ภายใน แจ่ม
โอเคครับวันนี้ก็มาต่อจากเมื่อวานครับ น็อตดำที่เมื่อวานมันสั้นไปนะครับ ผมก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่ เป็นตัวนี้ ก็ว่าจะหาเป็นน็อตสแตนเลสนะแต่ว่าไม่มีนะครับก็เลยซื้อเป็นน็อตเหล็กมาแทนนะ ต่อจากเมื่อวานนะเมื่อวานผมวางไปเนาะแล้วน็อตมันไม่ถึงเนี่ยครับเมื่อวานผมก็หาตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ก็จับวางเลย จับยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เมื่อทุกคนก็หาตำแหน่งที่ทุกคนต้องการเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวก่อนครับ เอาแผ่นนี้ครับแผ่นที่เมื่อกี้เราถอดออกมา เสียบเข้าที่เดิมนะ ปุ๊บมันจะมีรูอยู่ น็อตนะครับต้องใช้ไขควงขันนะครับน็อตนี้ เสียบเข้าไปตามรูเดิมเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ไขควงขันครับ นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ จะมีล็อกอยู่สามจุดดันเข้าไปให้ตรงครับ ปึ๊ก กุญแจเสียบ ปึ๊บไปที่คำว่า release พอดึงลงหน่อยกดให้มันดังกึ๊บ แค่นี้ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ช่วงนี้ก็แบบยุ่งๆนะครับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็ ติดโควิดอย่างหนึ่งด้วยครับ ก็ไว้ถ้าโควิดซาลงนะครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนทุกคนครับไปออกทริปแน่ๆนะครับ ผมมี plan หลายทริปมากเลยนะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสไปนะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
Okay.
ก็ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปท่องเที่ยวใหม่ๆคลิปออกทริปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ สวัสดีครับ